ท่านครับผม
ขายจะขายซื้อไหมคะพี่นิสา
เบอร์เอาค่ะที่หนูมี
โอ้
หนูมีแฟนแล้วค่ะ
ไป แล้ ว
เฮ้ย
มีเงินที่เอา รันไป เลย
อย่า
เอา
โตเกียวเล่นก็เป็นเด้อ
เล่นอยู่ผู้เดียว
เอา ได้ เอา
ทีเดียวบ๊อบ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 
บู
บ๊อบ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 
ที่เธอใส่ไว้อะไร
เกียวครับ เล่นคนเดียวกับเป็นได้เป็นบาร์ครับเอ้ยมือขึ้นแห้งหาวครับ ขั้นเขียว
อุ้ย
ไฟขาว
ว่าขั้นเขียวอ่ะ
เอ้ยกับขาวผดเลยเนาะ
เล่นสงกรานต์จนหอด 3 ทุ่มครึ่ง
เออมือขึ้นสาทุ่มครึ่งไปเอาขึ้นมาเนาะ
ก็3 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวมา
กลับบ้านเลยพี่นะ
มาแล้วครับคนสวยคนหล่อมาแล้วครับ
ปลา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  ปลา ปลาปลา
พี่ตาย่าป่ามาหาเหล่านี้นี่จากป่ามาพี่เร็ว
ปลา
พี่เอาครีมมาถ่ายมาโฆษณาขายครีมดิพี่
เอาถ้าเอาคิดว่าให้ยายเอาเร็ว
เอาครีมมาถ่ายยายเอา
เร็ว
ไหนน้องพี่
ยายเอาจากสวยเหมือนพี่หน่อยเร็ว
มาค่ะยายเอาอยากสวยเหมือนพี่
โอ้ยอยากสวยเหมือนพี่ก็
นี่พี่
ปักกดตะกร้าสิเนี่ย
ขายจะขาย
ไปอันนี้สิขายอันนี้ค่ะ
นี่พี่
มาขายอันนี้
มาขายตรงนี้ค่ะมาเร็ว FC อยากซื้อ
โตเกียวทางให้ยายแอ๋วหน่อยโตเกียว
เร็วมาขายครีมโตเกียวก่อนเร็ว
อะไร
โตเกียว
มาดิ
มาให้ป้าทานมาดูมาป้าให้ทานอยู่เหมือน
ให้ดูทาอยู่
โตเกียว
มาพี่สาวมาทานให้ป้าหน่อย
เดี๋ยวแป๊บเดียวดูตะขาวแล้ว
โตเกียวจะขายโลชั่น
รอแป๊บเดียวเดี๋ยวหนูจะขาวแล้วโอ
โตเกียวยกขึ้นเอ้ยขายครับขาย
อันให้ FC ดู FC ดู
ขายครับขาย
พี่จะขาวแล้ว
ใครอยากขาวเหมือนน้องเกียวนะคะเหมือนอาเกียวเกียวนะ
ใครจะขาวเหมือนพี่นะ
อย่า
ขายครับ
คะ
ลืมซื้อ
ขายขายครับขาย
ใครจะขาวเหมือนพี่
ขายครับขาย
โลชั่นโตเกียวนะครับ
คะ อีบอก FC เลยจะใครจะขาวเหมือนพี่ค่ะ
ใครจะขาวเหมือนพี่นิตาขา ซื้อโลชั่นโตเกียวมาทานะครับผม
ซื้อเลย
ซื้อเลยหอมด้วย
หอมด้วยเลย
ไม่ติดขนด้วย
ไม่ตีขมเลยด้วย
ทาแล้วก็จะสวยเหมือนพี่
สวยเหมือนพี่เลย
อาเกียวโชว์ครีมก่อนครับนี
แล้วพี่สวย่ดูแล้วพี่สวยแล้ว
ถือครับถือ โลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียวเอา ครับผม 1,300 ท่านสวัสดีครับ
ลูกแต่ นะจ๊ะแล้วก็
นี่เคยรีบอ่อน
แปะ
ไปปัดให้นางหันคนเห็นเกี่ยวนะคะอยู่เลยพี่
ชิ้นละแผ่น
เกี่ยวกับเกี่ยว
โอ้
เอาโอ้ย
เอาไม่ได้
ไอ้ โอ้ยมาอยู่กับป่ามาสิไปทำงานเนี่ยทำงานเนี่ย
โหแล้วมันจะขาวด้วยหรอ โอ้โห ป้า
จะไปไหนครับ
ดูขาวไว้ดิ
มาให้ FC ดูก่อนเร็วใครขาว มาค่ะมาค่ะเร็วๆขาว
ป้าตาดูขาวไหม
โตเกียวขาวไหมโตเกียวก็ขาว
ค่ะ
พี่ไหม
พี่ นี่มาขายโลชั่นโตเกียวหน่อยขายจะขาย
นี่โลชั่นโตเกียวลูกอยู่ตรงนี้อันนั้นไม่ใช่โลชั่นโตเกียวนั่นเหรอ ตอนนี้เสร็จแล้วเหรอโอเค
มาค่ะ
โลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียวค่ะ อย่าไม่เอาเสียบอก
เอานั่งเล่นอยู่ดีบ้างคะ
มานั่งลงค่ะ นั่งตรงนี้ค่ะ
นั่งลงค่ะพี่ พี่นั่งลงค่ะ
พูดอะไรไป พูดอะไรไป พูดอะไร พูดสับปะ
ออกเสียงวาบวาบ
พี่ลิตาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ออกเสียงวาบวาบเลย
ลิตายานตะมูเอาน้ำไปแล้ว แล้วกระเป๋าค่ะเนี่ย ทาแป้งจากบาท
โอ้
ทาแป้งจากบาทก่อน ซาลาอาซาลาอี
เอามานั่งตักไว้อย่างวะ
ยังไม่เอาเสีย โตเกียวยังไม่เอาเสียนางตักไว้แล้ว
ขอไปทำงานจักแป๊บไม่ได้เหรอครับ
บอกผู้ชายเลย
บ่ไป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 ครับบ่ไป ไม่เอาไปทำดอกงาน ครับ
นะคะ ให้พี่บอลใคร
สวัสดีครับ FC
ใช่ ไม่รู้เหรอเดี๋ยวพี่คะพี่
สวัสดีครับ FC
ครับพี่จะไปงานแล้ว
สวัสดีครับ FC
ข้างนอกฮ้อนฮ้อน
ผมโตเกียวหล่อไหมครับ ใส่เสียวอย่าง
แปะเลย
เอาอะไรครับ ฮะ
นี่แบบเอา ชิชูมาได้
บิมมือใหญ่เอาไปเอาอย่างนอกบ้านเนาะ
ดูดิ
ใหญ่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  ใหญ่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 
ขาวสิไม่รู้
โอ้พี่เบ้ยพี่กับขาวอยู่ผู้เดียวว่าไม่ให้มูขาวนำเลย
ว่าจะทำอะไรมัน
พี่ยายเอาอยากขาวเหมือนพี่นะ
โอ้ย ก็ปา ลองไซซี่เนี่ย ขาวอยู่เนี่ยอยู่หน้าบ้านก็มี
ขาวของมาถ่ายพี่ได้ผีเนี้ย
มีหน้าบ้านเนี่ย
พี่มาถ่ายพี่ได้
มีหน้าบ้านอยู่เนี่ยมีหน้าบ้านอยู่นี่มีหน้าบ้านอยู่เนี่ยหน้าบ้านนี่ก็มี
โอ้อยากให้ป้าอยากให้พี่มาทาให้อยากให้พี่มาทาให้
หน้าบ้านก็มีเนี่ย ไม่รู้เหรอ
นิตาไปเบิ่งลูกจอมานิตา ลุงเจ้ามันขึ้นอืดหรอบ่
โอ้
ฮะ
โตดบานปูด
ขี่บ่ขี่ได้แค่นั้นเกี่ยวเนาะขี่ดอกจังหน่อย
ปูดโอ้ยโตดอีกแล้ว ปูด ป
สวัสดีครับผู
ด
ม
สวัสดีครับเจอกันครับเอวไว้ครับตรงนั้น เพื่อเป็นเรื่องสนุกจับจับ คืออะไรดีครับทุกสัปดาห์อะไรดีครับแต่แม่พามันไม่เท่ ให้อยู่มีที่ให้จ้า
เดี๋ยวพาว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 
ปั๊บเก๋ปั๊บเก๋ครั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 บเก๋ฮัลโหล
จะแพ้วแพ้ว
เดี๋ยวพาวเดี๋ยวพาว
เว้ย ฮัลโหลเว้ย กูกูกี้กูกี้กูเกกี้กูกี้กูกี้กูเกกี้กูกี้กูกี้กูเกน่ารักที่สุดเสียพี่เบ
สวัสดีครับคุณย่าตลก สวัสดีครับคุณย่าก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม แม่ค้านาริตาขายอะไรคะ โอ้ยแถ่ท่าตะขี้เบิดมือ เรียนขายของอีดีเต็มเฮือนอยู่
พี่ลิตา ขายอะไรคะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งนิตาเด้อ เอานิตาให้เบิ่ง
อืมอืมอืม อืม
เพิ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งของนี่เพิ่นเต็มเฮือนเลยเพิ่น เอ้ย
โอ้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 
เห็นแต่หัวเพิ่น
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย ทำไมหล่อจังเลยเนี่ย
อืมอืมอืม
พี่น้องเบิ่งของนี่เบิ่งเนี่ยเบิ่ง
เลยไปแล้ว
ปวดดึกทิมก็เป็นโอ้ยบ่ธรรมดาเนี่ยนะ
อืมร้องเพลงคนเดียวอ้าวร้องเพลง
เลยเลยเลย
ร้องเพลง
เลยเลยเลย
The Bluetooth device is ready to pair.
อ้าวบ่ดัง เปิดใช้อีกแล้วบ่ พี่ เปิดไมค์ให้น้องร้องเพลงเนี่ย
นี่อย่าเชื่อ พ่อ
มันไม่ดัง กันว่าเล่นอะไรกัน ว่าตำปากว่าเล่นไม่ก็บ่ตำปาก
ฮัลโหล
บ่ทันได้เปิดไมค์พี่ เปิดมองนี้แล้ว อืม เปิดใช้
เอาร้องเพลงค่ะร้องเพลงค่ะ
เอาตัวน้อยๆอยู่บ่ทันเปิดอยู่นี่พี่
แซวเลยแวววันไม่เปิดทานวะ
ไปป่าเลย
วันนี้ป้าเปิดให้ป้าเปิดให้
ไปป่าเปิดให้ได้ด้วยดัง
Aux input mode.
เอาร้องเพลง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  เร็วๆค่ะ
บ่เอาไม้หล่อก็บ่เขาไม้
เดี๋ยวขวางนะพี่ร้องเพลงก่อนนะ
เอาสิไปลองใส่ละบาด
เอาเราน้ำหนอนที่ละลูก
เอาลอง น้องสิเป็นผู้ฟ้อนเด้พี่ก็เป็นผู้ร้อง
แต่พี่จะเป็นคนละลัก
เอาร้องก่อนร้องก่อน
โอ้
เดี๋ยว
โอ้ยน้องละสิร้องจะความถือไม่นี่
เสีย
โอ้ยไว้เนี่ย
ขออีกเครื่องนึงมาให้น้องหน่อยเร็ว
พี่ไว้เนี่ยเตรียมมันไว้นะเตรียมมาไล่ไว้เลยได้เดี๋ยว
นู่น
ใส่เอาไม่เลยเดี๋ยวไปหาไม่เลย
ลิตาขอไม้หน่อยค่ะ
ป้า
หา
ป้า
ขาขาขา
ป้า
ขา เอาร้องร้องเร็ว
เอาให้น้องจับหน่อยพี่
เสียงเสียงเสียงคนลือ เสียง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้มาแล้วค่ะ
อ่า
เสียงคนลือ กันแล้ว
อ๋อ ผู้สาวเฒ่าอีกแล้ว ไอ้ผู้สาว โอ้ยเบิ่งไงโทรศัพท์เพิ่นเด้อ
กันเดี๋ยวไป เดี๋ยวมาไป แค่ดี ของมัน เดี๋ยวมาคิดกัน สันเรียนจะมีหัวใจ ขาดก็ดีก็จะเบียกันลาเลย เสียคนลือกันแล้วสู่ไว้เป็นภาษาเขา สุดการหา แต่แค่
โอ้ยของ
เสียงแต่คนจะร้อยกว่าคน เสีย จะเคยตาหลัง ไป เขาค่ะ
จ้า
ไม่เป็นไร
เอาของคอหน่อยค่ะ
เดี๋ยวไปได้จะมีก็ได้เดี๋ยวเมื่อไหร่
พี่ โอ้
เสียง
ให้น้อง
เสียงคนลือ แล้วสู่
แม่แพรวนอนจ้า
สาวเขา จะการ แต่แค่ แต่แค่เดียวพี่แต่ แต่แค่ว่าอะไรก็ เอาไป แต่เธอพูดเชยดี แค่ ชายเก็บดีผู้ชายตาลัก
น้องอยากได้
นี่ อากาศ กันเบียกันเลย
ขอเอาสิโตเกียวขอหน่อยคีรับ
จะด สาใจดี คำว่าดีคือชื่อใดๆจะดี
ขอ
กันละไป ถ้าจะไปจะไปดีกัน เจอกันสักครั้งละอันจะไป
FC ขอจับมือหมอลำหน่อยค่ะ
จะไป จะพี่จะเบียก็เริ่มละคือ
โอ้น้องมีความสุขเดี๋ยวจะจับเดี๋ยวจะจับ
เสียงคนลือ ผู้สาวเท่า จากการ แค่